เล่นน้อยลงไม่ค่อยเล่นแล้วก็ไม่รู้นะรู้สึกเหมือนให้เกียรติเราเยอะขึ้น เขาก็จะรู้ว่าอันนี้แซวเราแล้วมันแบบไม่ค่อยน่ารักเขาก็ไม่แซว เขาน่ารัก ไม่ใส่เสื้อคู่มึงก็จะให้กูใส่เสื้อคู่แต่กูก็ด่าแล้วถามอยู่นั่นแหละมันใส่ไม่ได้ตัวมันเล็ก
บอกไปทำใหม่แล
มันตัวเล็กเสื้อมัน้ตัวเล็กมึงจะมาลูกคู่ลูกเสื้อคู่เสื้อขี้อะไรล่ะ
ว <laughs>
เสื้อมันใส่ไม่ได้มันตัวเล็ก
รอบนี้ น้องฟอร์ดน่ารักขึ้นคุณแพรบอก
มันไม่ตื่น ก็มันไม่ตื่นนะเรากลับมาคบกันตกลงกันเป็น แฟนกันเราก็เห็นว่าแก่ความดีว่า เราก็ไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดอะไรน้องใช่ป่ะแล้ว น้องเขาก็แสดงไม่รู้สิไม่รู้นะแต่คือความ รู้สึกเรา รู้สึกว่าเขาก็แสดงให้เราเห็นถึง ความจริงใจของเขาว่าเขาก็ ยังรู้สึกดีกับเราอยู่
ใช่จ้า
ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ กลับไปรักนาง อะเข้าใจไหมมันไม่มีเหตุผลว่า ทำไมเราถึงจะต้องปฏิเสธความรักที่นาง มี ใช่ไหมมันเป็นแค่เรื่องของ การแสดงออกที่มันอาจ จะแบบ ไม่เท่ากันแล้วก็ปรับจูนกันแล้วก็ ปรับก็จูนกัน แล้วก็ กลับมาคบกัน ใช่ไหม มันก็แค่นั้น แล้วก็ทำให้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตค่ะ ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตอย่าไปใช้ชีวิตเผื่ออนาคตมากมันจะชีวิตไม่มีความสุขหรอกคนที่ใช้ชีวิตแบบคิดเผื่อกังวลระแวงอะไรเงี้ยไม่ดิฉันคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ คนเราจะตายวันวันตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้เลยอนาคตเป็นยังไงก็ช่างเรื่องของมัน แค่เรารู้สึกว่าปัจจุบันเรา โอเคพอแล้วจบ ชีวิตนะใช้ชีวิตแบบวันต่อวันเถอะ การใช้ชีวิต นะคนที่ ทุกข์น้อยที่สุดก็คือคนที่เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปแบบวันต่อวัน นะ โฟกัสอยู่กับสิ่งที่จับต้องได้
ใช่จ้ะ
แล้วก็ลดความคาดหวัง กับสิ่งที่มันไม่แน่นอน เคล็ดลับของความสุข เคล็ดลับของความสุข ก็ต้องเล่นให้มันถูกบท ชีวิตมันเหมือนละครนะ เรามันต้องเล่นให้ถูกบท
อืม
ไม่ใช่ว่ามึงโสดแต่มึงก็อย่าไปเล่นบทคนมีแฟนมึงก็ทุกข์ นะ <laughs> มึงก็ทุกข์ไงก็มึงเล่นไม่ถูกบทอ่ะ ตอนนี้มึงจนแต่มึงอยากรวยอย่างเงี้ยมึงไปเล่นบทเป็นคนรวยมึงก็ยิ่งจนเพราะว่ามึงเล่นไม่ถูกบท <laughs> ใช่ไหม มึงได้รับบทเป็นคนจนอยู่อย่างเงี้ยแต่มึงอยากไปเล่นบทเป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยมึงก็ทุกข์เพราะมึงเล่นไม่ถูกบท <laughs> ใช่ไหม ถ้าเล่นให้ถูกชีวิตก็คือการเล่นให้มัน ถูกบท รู้จังหวะรู้จังหวะชีวิตว่าตอนนี้ช่วงจังหวะชีวิต ตอนนี้เราเป็นยังไง เราก็อยู่ให้มันถูกบริบทถูกสถานะและชีวิตก็มีความสุข ฟอร์ดโตขึ้นเยอะเขาเล่นน้อยลง